หนูคิดถึงพี่ฟิล์มนะคุณแม่ เนี่ยมากินกับคุณแม่แล้ว โอ้พลายหนุ่มเสกทำอะไรครับ โชว์งาออกมาเลยนะครับผม มาแห่งานนะครับวันนี้นะครับผม โอ้พอพลายหนุ่มเสกโชว์งาครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ ที่บ้านโนนพิลานะครับผม อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาด้วยกัน2เชือกนะครับ สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ปล่อยให้ลูกชายนะครับน้องฟูจินะครับผม ขี่ช้างแห่นะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้แห่รอบโบสถ์นะครับผม
อย่ามือเขาเลิกแล้วพ่อเนาะ จะซื้อเลข
แห่รอบโบสถ์นะครับวันนี้ พลายหนุ่มเสกพลาย SRITHAPTHAI นะครับ จะไปหาป้าป้าน่ะ คุณแม่
กินไม่เป็น กินไม่เป็น
จะไปหาป้าป้า ป้าป้ากลับจากแห่งาน หนูจะไปหาป้าป้า คุณแม่หุงข้าวเหรอ พี่ฟิล์มล่ะคุณแม่ คุณพี่ฟิล์มไปไหน
ฟิล์มยังไม่มา พรุ่งนี้ถึงจะมา
พี่ฟิล์มเขาจะไม่มาเหรอ
พี่ฟิล์มเขาจะรอมาพรุ่งนี้
หนูคิดถึงพี่ฟิล์มน่ะคุณแม่
ไหนมีอะไรให้กินไหม เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนในบ้าน
หนูคิดถึงพี่ฟิล์มน่ะคุณแม่ นี่มากินกับคุณแม่เร็ว นี่คุณแม่อยู่ทางนี้นี่ลูก มา มาเร็ว
แอปเปิ้ลลูกเบ้อเร่อเลย เห็นไหม
ได้ยินคุณพ่อพูดถึงพี่ฟิล์มนะครับ ร้องลั่นเลยนะครับผม เขาเคยมาปลุกพี่ฟิล์มตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้พี่ฟิล์มเขาเลิกโรงเรียนค่ำนะครับ เขาเลยไม่สะดวก เขาว่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ พร้อมคุณปู่นะครับผม สุพรรษาจะไปหาป้าป้าน่ะ เจอคุณแม่
ไป ไปเลย
พี่ฟิล์มมาวันไหนคุณแม่
หมดแล้วค่ะ
พี่ฟิล์มมาวันไหนคะ
พี่ฟิล์มมาพรุ่งนี้
คุณแม่พาหนูไปหาป้าป้าหน่อย ไปหาป้าป้าเร็ว ป้าป้าไปแห่งานเหนื่อยไหม ไปหาป้าป้าหน่อยเร็ว หาป้าป้าเด้อ ป้าป้าขา ให้เข้าไปหาป้าป้าเลย ไหนไปถามป้าป้าหน่อยเร็วป้าป้าเหนื่อยไหม เข้าไปหาป้าป้าเลยลูกไป ไปหาป้าป้าเด้อ ป้าป้าใจดี ป้าป้าใจดี เขาเป็นห่วงป้าป้านะครับผม ป้าป้าไปแห่งานมา วันนี้ป้าป้าได้พักผ่อนนะครับ เหมือนดีใจนะครับได้เจอป้าป้า ไม่เป็นไรลูก ถูป้าป้าเด้อน่ารักจังเลยครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่ไปแห่งานมานะครับ ลูกหลานก็มาถามข่าวนะครับเป็นกำลังใจ ป้าป้า ป้าป้าเหนื่อยไหมป้าป้า โอ้โห ถูป้าป้าใหญ่เลยครับผม มองใต้กล้องนั่นนี่วะ ใต้กล้องนั่นนี่วะ ใต้กล้องจริงนั่นนี่วะ มัน เดี๋ยวพี่ฟิล์มก็มาแล้วพรุ่งนี้อ่ะ โอ้โห สุพรรษาของพี่ฟิล์มนะครับของพี่จิ อ้อนเก่งมากนะครับผม อ้อนป้าป้าด้วยนะครับมีการอ้อนป้าป้าด้วยป้าป้ามาแห่งานก็มาอ้อนมาให้กำลังใจนะครับ มาถามข่าวป้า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 เหนื่อยไหม เขาอ้อนเก่งนะครับน่ารักมากนะครับสุพรรษา อ้าว หนูรักป้าป้านะ ถูป้าป้าใหญ่เลยครับผม กลัวป้าป้าเหนื่อยนะครับ ป้าป้าไม่เหนื่อยหรอกป้าป้าเก่ง มีการ เอางวงไปล้วงป้าป้าอีกนะครับถามข่าวป้าป้า ป้าป้า จุ๊บจุ๊บป้าป้าหน่อยเร็ว เออจุ๊บจุ๊บป้าป้าหน่อย เก่งจังเลย คนเก่ง สุพรรษาลูกเก่งจังเลยลูกฮะ น่ารักจังเลย เดี๋ยวพี่ฟิล์มก็มาหานะพรุ่งนี้ ป้าป้าก็ล้วง ลูกสาวด้วยนะครับ ลูกหลานนะครับผม ลูกสาวคนเล็กของป้าป้า SRITHAPTHAI นะครับน่ารักมากนะครับผม โอ้ พอแล้วลูกถูป้าป้าเยอะเออ น่ารักนะครับ <laughs> ลูกสาวขี้งอน
มาเด้อสาเด้อ สาเอ้ย มามา
ยังหนูยังอยู่กับป้าป้า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ
มาเด้อไปกับแม่เด้อ มาเด้อมาเด้อ
สุพรรษามา ให้กำลังใจป้าป้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด
มาเด้อสาเอ้ย
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับผมก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาไปกับแม่
รักป้าป้ารักป้าป้ารักป้าป้า